ตรงนั้นเลยอะไร แต่รูปตอนนี้ไม่เหมือนกันเลย
รอบซ้อรอบซ้อมดูก่อนนะครับ อ่ะหยุดก่อนนะครับปุ๊บ
แล้วก็
ประมาณนั้นแหละครับ เอาแล้วนะครับ หยุดนะครับปุ๊บหยุดปุ๊บ เอ้ยยิ้มครับ
ไปร้องเพลงใช่ป่ะ
ร้องเพลงได้ครับ
จริงดิ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา
ดูกันว่าวันนี้เราจะได้ reflect
เขาบอกเขาไปร้านใหม่ด้วยใช่ปะ
ดูกันว่าวันนี้เราจะได้ reflect
เดินไปทางไหนอ่ะ ของลานวัดของลานตรงนี้
ไม่ใช่นั่งหลังประแทน
รู้
มันอยู่ทางนี้ที่ไหนมึง
ก็ก็ทางนี้อ่ะแล้วเลยเลยพระแท่นขึ้นมาทางนี้ไงจะไปทางพนมทวนเอ้ย
จะเอาให้ถูกไงจะให้ถูกไง พนมคืออะไรกัน
ไม่ใช่
เออคุณครูเพลินจันทร์นะคะคุณครูเยาทำงานร่วมกับครูเพลินจันทร์น่าจะตกประมาณสามสิบกว่าปีเท่ากับอายุราชการครูเยา ก็มีความรู้สึกว่าอาจารย์เพลินจันทร์เป็นครูที่ขยัน แล้วก็เอาใจใส่ต่อการเรียน ตัดใหม่
ครูเป็นไงบ้างครู อยู่ห้องอะไรนะ
สี่ศูนย์สี่
ตึกสอง
ตึกสง
สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์ อ่า ในฐานะเพื่อนร่วมงาน ส่วนใหญ่แล้วครูมนพเป็นคนที่ตั้งใจสอน แล้วก็สอนเด็กสนุกเด็กรัก นะ ก็แค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรนะ
แล้ว
จะเกษียณแล้วมีอะไรฟังไหมก็ใช้ชีวิตบั้นปลายหลังเกษียณให้มีความสุขนะดูแลสุขภาพตัวเองอย่าหักโหมงานมากนัก เพราะว่าปกติเคยสอนนักเรียนนะสอนแบบ คือสบายๆให้เด็กทำแต่พอหลังเกษียณไปแล้วเนี่ยเราต้องไปทำเองก็อย่าหักโหม ให้มีความสุขบั้นปลาย นะหลังเกษียณใช้ชีวิตให้คุ้มค่า แล้วคิดถึง พรรคพวกเมื่อไหร่ก็มาหาได้ตลอดเวลา ทุกคนพร้อมนะ ทุกคนพร้อม <laughs> ครูนพเป็นคนที่คุยแล้วสนุกเวลาคุยกับเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าได้หัวเราะทั้งวันเลยตั้งใจสอนเด็กเด็กจะชอบวิธีการสอนของเขาเฮฮาตลอดทั้งชั่วโมงใกล้แกแล้วไม่เครียดที่เรามองเห็นครูมนพเป็นแบบนั้น นะก็จะเกษียณแล้วก็ ชีวิตหลังเกษียณเนี่ย บางทีบางคนก็เหงาบางคนก็ไม่เหงาแต่คิดว่าครูมนพเนี่ยคงจะไม่เหงาคงจะต้องกลับไปทำงานที่บ้านอาจจะไปช่วยพ่อช่วยแม่แต่ก็ฝากไว้อย่างหนึ่งว่าอย่าหักโหมงานให้มากนักนะเพราะว่าปกติแล้วเราสอนนักเรียนเนี่ยเราก็ใช้สมองแต่เมื่อออกไปแล้วเนี่ยเราต้องใช้แรงของเราอาจจะ นึกไม่ออก <laughs> กดทิ้งไปก่อน ก็อย่าหักโหมงานตัวเองให้มากแค่นั้นก็พอ
แล้วก็คิดถึงเมื่อไหร่เอานะครับ
นะ เออ จะเกษียณแล้ว มีอะไรจะฝากถึง
ลืม คัดคัด
ทำอะไรกันเนี่ย
อยู่ในระบบก็เสียเวลาอยู่นั่นแหละ
ทำอะไรกันอะ
ทำงานเกษียณค่ะ
ให้ครูเข้าไปหน่อยลูก
อ่ะนี่อย่าเพิ่งหยุดหยุดอย่าเพิ่งกินกินนี้ก่อนแตงทิเบต
ทางทิเบต
เดี๋ยวมันไม่หวาน
ลองลองลอง
อื้อหือเค็มจัง
ตู้แต่ถ้าตู้มีเวลาตู้ก็ทวนเกี่ยวกับไอ้ประวัติศาสตร์
มันจะมีรสเค็ม เค็ม ไม่เค็มหรอกไม่เค็ม
ยุคโบราณอารยธรรมอะไรนั่นแหละ
มันจะมีรสเค็ม พี่ ก่อนจะหวานนะมันจะมีรสเค็มที่พี่เลือก หรือว่าขี้มือพี่ลีมั้ง
อืม
เนี่ยตู้มันมีความขัดแย้งเรื่องแล้วมันก็ก่อการร้ายเนี่ย ในปีสองห้าสี่สี่เรื่องเนี้ย ก็ไปเรื่อยที่เป็น ในตู้อันนี้ แล้วก็จะต้องต่อด้วยเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยที่เป็น
แล้วเก็บรูปบนโต๊ะมันก็เก็บอ่ะ
เอาเหรอ
เก็บทุกรายละเอียดเลยเหรอ
เออสุดยอดเลยช่างนี่
เอาเลยครับ
จัดไป
ผ่านหน้ากล้องกันนะครับผ่าน เอาเอาใหม่ครับ
เอาไง
ครับวางอ่าวางวางไว้บนบนจอจอกล้องครับแล้วก็พลิก
สองครั้ง
สองสองครั้ง
นี้ข้างนี้งี้ข้างนี้งี้แล้วก็อย่างนี้
ใช่
ทำได้ ทำได้ ไม่ต้อง
กล้องหนูไปไหนกล้องใส่นี่ กล้องใส่
เอาอย่างนี้ ไม้กล้องของพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยุดครับ โอเคครับผ่าน
โอ้ย ไม่เอาไม่ตาย ถอดหมดดิ
แสดงว่ากากบาท
อะไรเดี๋ยว น้ำอะไรนะ
น้ำใจคนเข้ม
น้ำใจคนเค็ม เต็มเปี่ยม
มากเหลือ
เหลือ อยู่ด้วยกัน รักกันจุนเจือ ลงเรือ
ลำเดียว รวม
กัน ใจ อยู่ด้วยกัน รักกันจุนเจือ ลงเรือ เดียว ลำเดียว
ลำเดียวอ่ะเรือลำเดียว
แล้วอะไร
ร่วมกัน
ร่วมกัน ด้วยกัน รักกัน อ่ะเอาใหม่ พร้อม
พร้อม
รักษาความดี เพื่อรักษาความเค็ม น้ำใจคนเค็มเต็ม มากเหลือ อยู่ด้วยกัน รักกันจุนเจือ จุดลงเรือลำเดียวร่วมกัน จบแล้ว
เย้
มาก่อน ไอ้พวกนี้มาอีหลังนี่มาฮอกกันนี ไม้ต่างประเทศ
ให้นักเรียนปลูกเองเลยเหรอ
ให้นักเรียนปลูกเมื่อก่อนมันเป็นคลองตรงนี้ เป็นคลองแล้วก็เอาดินถมถมแล้วก็ให้นักเรียนปลูกแล้วมันก็โต ประมาณสามสิบกว่าปี ประมาณสามสิบปี
สามสิบปีต้นโตขนาดนี้
อืมต้นโต แต่นี่มันก็ค่อนข้างโตเร็วหน่อย บางต้นก็ต้นโต ต้นว่า ปลูกก่อน ต้นสักนี่ปลูกก่อน ก่อนเป็นแม่น้ำเก่ามาจากนี้ถึงบ้าน
อาจารย์จับต้นไม้นะครับ
จับต้นไม้นะ อะไรติดคอ
เสียงกระแนะกระแหนจากห้องนู้น
เตรียมมากเกลือ อยู่ด้วยกัน รักกันจุนเจือ ดุจลงเรือลำเดียวร่วมกัน ประมาณนี้นะ
ค่ะ
รักษาความดีดุจเกลือรักษาความเค็ม น้ำใจคนเข้มเต็มเปี่ยมมากเหลือ อยู่ด้วยกัน รักกันจุนเจือ ดุจลงเรือลำเดียวรวมกัน
เดี๋ยวครู ครูอ๋อซ้อมโอเค
สถาน แหล่งศึกษา
หลังจากทำโทษนักเรียนมาสามสิบเก้าปี
โดนนักเรียนทำโทษค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
อาณาจักรที่รักนี้มีชื่อว่า ท่ามะกาวิทยาคมพรมสถาน แหล่งศึกษาผู้เฟื่องเรื่องน้ำตาล เกียรติกังวานกองผู้คู่แดนดิน เรารวมจิตประสานมิตรสนิทมัน ผูกสัม
เอาจ่อเลย นะ
ลองพูดอะไรสักอย่างเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่ะลองพูดก่อน
ยังไงอะ
ไม่ไม่ไปยืนตรงนั้นแหละ
ตรงนี้เหรอแล้วได้ยินไหมอะเหรอ
โอเคแล้วลองพูดดู พูด
สวัสดีค่ะ
พูดลองพูดอะไรก็ได้
พูดอะไรก็ได้
คุยตรง
อะไร นี่มันต้องให้ถือเองด้วยพูดอะไรก็ได้
อะไรก็ได้